สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ ซานโช่คาดกันว่าจะเข้าร่วมกับทางแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานที่ทางเจดอนซานโชบอกเพื่อนร่วมทีมมาว่าเขานั้นเชื่อว่าเขาจะเป็นผู้เล่นของทางแมนยูในฤดูกาลหน้าหลังจากเกือบสองปีที่ผ่านมามีการเก็งกำไรกันอย่างต่อเนื่อง โดยการที่ทางแมนยูนั้นอยู่ในการเจรจากับทางบุนเดสลีกาเยอรมันและดูเหมือนว่าจะบรรลุข้อตกลงในที่สุดในขณะที่ทางซานโชนั้นเดินทางไปที่ต่างประเทศในศึกยูโร สองพันยี่สิบ กับทางแกเรตเซาเกต โดยตามการรายงานข่าวภาคค่ำของทางแมนยูที่ผ่านมานะฮะซานโชคาดกันว่าจะเข้าร่วมกับทางแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้และสวมชุดสีแดงอันโด่งดังในฤดูกาลหน้าซึ่งข้อตกลงล้มเหลวที่เป็นรูปธรรมในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยหลังจากที่ทางแมนยูนั้นล้มเหลวในการบรรลุค่าจ้างของเจ้าหนุ่มวัยสิบปีรายนี้ที่ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์รวมไปถึงการหยุดการประเมินมูลค่าของดาวเตะดอร์ทมุนด์โดยขอค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ในการซื้อขายในดีลในครั้งนั้น อย่างไรก็ตามจากผลการกระทบทางการเงินจากการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า ดอร์ทมุนด์ได้ลดราคาที่พวกเขาขอลดลงอย่างมากมายและแมนยูนั้นก็เข้าแถวยื่นข้อเสนอมูลค่าประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์หลังจากตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้แล้ว เป็นว่างานที่ผมตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้ไม่แน่นะครับผมจะได้เห็นนะฮะซานโชคนนี้ในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนเพราะตอนนี้แมนยูก็ยื่นไปแล้วครั้งแรกคราวนี้ปัดตกไปเพราะว่าดอร์ทมุนด์ไม่พอใจต้องมายื่นใหม่อีกครั้งเป็นครั้งที่สองต้องรอลุ้นกัน เรามาที่ข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เคนยันเองตัดสินใจอนาคตแน่นอนหลังจบศึกยูโรในครั้งนี้ โดยทางแฮร์รี่เคนกองหน้าของทางสเปอร์ยืนยันนะฮะเรื่องอนาคตของตนเองจะตัดสินใจหลังจากจบศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปแล้ว โดยกัปตันทีมชาติอังกฤษถูกโยงเรื่องการย้ายทีมอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์นี้หลังมีข่าวมาว่าเจ้าตัวนั้นแจ้งกับทางต้นสังกัดมาว่าต้องการแยกทางเพื่อความสำเร็จในรูปแบบของการคว้าแชมป์ซึ่งรายงานอ้างมาว่าแดเนียลเลวีไม่เต็มใจที่จะขายให้กับคู่แข่งร่วมลีกพร้อมกับตั้งค่าตัวไว้สูงถึงระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์โดยทางแมนยู แมนซิตี้ และก็เชลซีเป็นสามทีมที่พัวพันกันมาอย่างต่อเนื่องและก็พร้อมจะทุ่มทุนเพื่อจะดึงตัวนักเตะคนนี้ไปล่าตาข่ายกับทีมซึ่งทางเคนนั้นยืนยันแล้วว่าตอนนี้ในหัวมีแต่เกมศึกยูโรส่วนอนาคตต้องรอจบการแข่งขันค่อยว่ากันเดี๋ยวเขาได้บอกว่าผมนั้นสบายดีนะผมแน่ใจมาว่าคงถูกถามเรื่องนี้บ่อยมากแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพยายามจะคว้าแชมป์รายการเมเจอร์กับทีมชาติอังกฤษ เรื่องอื่นๆจะเกิดขึ้นแน่นอนเมื่อผมกลับจากทัวร์นาเมนต์แต่สำหรับตอนนี้ผมมุ่งมั่นกับการแข่งขันเท่านั้นผมไม่ใช่คนที่จะจบเรื่องรบกวนใจไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตามที ผมพยายามไม่อยู่สูงหรือต่ำเกินไป ผมอยู่ที่นี่เพื่อจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อประเทศของผม สำหรับเคนนั้นยิงไม่ได้นะผมในเกมเปิดสนามยูโรกับทางโครเอเชีย แต่ทางอารันชิลเลอร์นั้นมั่นใจมาว่าเจ้าตัวจะคว้ารางวัลดาวซันโวไปครองได้ในท้ายที่สุดนั่นเองอ่าถ้าผมเป็นว่างานนี้เคนนะฮะยันเองว่าตัดสินใจอนาคตของตนเองแน่นอนหลังจบศึกยูโรในครั้งนี้ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไร แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ริโอเฟอร์นันด์แซวป๋าหลังสกอตดุโดนสอยตะข่าย โดยทางริโอเฟอร์นันด์ก็อดีตกองหลังของทางแมนยูแซวเจ้านายเก่าอย่างทางเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันหลังจากที่เห็นสกอตแลนด์เสียประตูและก็แพ้ในเกมเปิดสนามยูโร สองพันยี่สิบ โดยทีมตาตันนะฮะเปิดหัวเกมแรกพ่ายกับทางเช็กไปศูนย์ต่อสอง ทำให้อีกสองเกมที่เหลือจำเป็นจะต้องมีแต้มให้จงได้ โดยเฉพาะในเกมนัดต่อไปที่ต้องเจอกับทางอังกฤษที่สนามแวมบลีย์กันอีกด้วย ในระหว่างวิเคราะห์ชัยชนะของทางสิงโตคำรามนั้นผ่านทางเว็บไซต์ระหว่างเกมของสกอตแลนด์ซึ่งเจ้าตัวก็เฮฮาออกหน้าออกตาหลังเห็นทีมวิสกี้เสียประตู โดยเขาได้บอกว่าขอพูดอะไรได้ไหมสกอตแลนด์โดนนำเป็นต่อศูนย์ริโอได้กล่าวเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันส่งข้อความมาทุกเช้าดูว่าผมจะตอบเขากลับตอนนี้ได้ไหมผมไม่ส่งข้อความไปหาเขาเจ้านายสบายดีไหม เขาคิดว่าพวกเขาหรือว่าสกอตแลนด์นั้นจะสามารถเอาชนะอังกฤษของเราได้เขาคิดว่าทีมของพวกเขาจะบุกกำชัยที่อังกฤษพวกเขาจะต้องผ่านเกมแรกไปซะก่อนนอกจากนี้ริโอยังพุ่งเป้าใส่เพื่อนเก่าอย่างทางดาเรนเฟชเชอร์ด้วยอีกว่ามีอีกคนที่ฉันมีรายชื่อโทรศัพท์ที่จะซัดได้อีกนะดาเรนเฟชเชอร์ไงเฟร็ดนายสบายดีไหมเพื่อนโอ้โหแต่ผมเป็นการแซวเล่นของทางริโอเฟอร์ดินานด์คนนี้นั่นเองนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โรมาโน่ยันปืนสนดอนนี่นะแต่ก็ยังไม่ยื่นซื้อตัว โดยงานที่ทางฟาบริซิโอโรมาโน่นักข่าวคนดังรายงานมาว่าอาร์เซนอลนั้นยังไม่ได้เข้าสู่การเจรจากับทางดอนนี่ฟันเดอร์เบกกองกลางของทางแมนยูเลย โดยแข้งทีมชาติฮอลแลนด์เจอกับความยากลำบากในปีแรกที่ย้ายมาค้าแข้งถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดที่เป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นซ้ำร้ายยังมีการบาดเจ็บต้องถอนตัวจากทางทัพอัศวินสีส้มในการลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ กันอีกด้วยโดยก่อนหน้านี้มีรายงานมาว่าทางปืนใหญ่สนใจจะดึงตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกมาชุบชีวิตจากทางแมนยูซึ่งเหล่าบรรดาอดีตแข้งฮอลแลนด์ทั้งหลายล้วนเชียร์ให้ย้ายทีมเพื่อโอกาสในการลงสนามกันทั้งนั้นอย่างไรก็ตามจากการรายงานของทางโรมาโน่คนข่าวชาวอิตาลีได้เผยมาว่าอาร์เซนอลหวังที่จะได้ตัวฟันเดอร์เบกไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้จริงแต่ยังไม่ได้มีการพิจารณาทั้งกับทางแมนยูหรือตัวนักเตะเองในตอนนี้ซึ่งฟันเดอร์บีกลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สามสิบหก เกมทุกรายการเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาแต่เป็นการออกสตาร์ตตัวจริงในเกมฟุตบอลภารกิจแค่ สี่ เกมเท่านั้นโดยทำไปแล้ว หนึ่ง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์กันเลยทีเดียว เป็นแต่ว่างานนี้นะผมดอนนี่ฟันเดอร์บีคนนี้นะฮะก็เริ่มกลับมาเนื้อหอมกันอีกครั้งต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โดชีฟไม่ใช่เด็กข่าวย้ายทีมไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อตัวเขาอยู่แล้ว โดยเงินทางคริสเตียโน โรนัลโดนะครับผมสตาร์ตัวเก่าของทางจูเวนตุสยืนข่าวเรื่องการย้ายทีมไม่ได้มีผลนะฮะอะไรกับตัวเขาเองในวันที่ผ่านประสบการณ์การค้าแข้งมาแล้วอย่างโชคโชน โดยแข้งวัยสปีรายนี้ถูกจับโยงเรื่องการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องหลังจบฤดูกาลอันยากลำบากกับทีมมัลลาจูเวนตุสแต่ผลงานการทำประตูส่วนตัวยังถือว่าสุดยอดมากเลยนะซึ่งเจ้าตัวนั้นยืนยันมาว่าข่าวเรื่องการย้ายทีมไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยและสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือศึกยูโรที่รออยู่ข้างหน้านี้ ผมเล่นอยู่ในระดับที่สูงมานานหลายปีแล้วมันไม่ได้ทำให้ผมวุ่นวายใจอะไรบางทีผมอยากอายุสิบแปดปีหรือสิบเก้าปีผมอาจจะนอนไม่หลับก็เป็นได้แต่ผมอายุสามสิบหกปีแล้วอะไรก็ตามทีที่เกิดขึ้นนะฮะจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วไม่เกี่ยวกับว่าผมจะอยู่ที่จูเว่หรือจะย้ายออกไป สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือยูโรนี่คือการเล่นยูโรหนที่ห้าของผมแต่สำหรับผมมันเหมือนการแข่งขันครั้งแรกของเขาเราต้องการการเล่นในเกมที่ดีด้วยแนวคิดที่ดีตั้งแต่เกมแรกไปจนถึงกระทั่งเกมสุดท้าย นะนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะโรนลโดบอกว่าเขาไม่สนใจหรอกครับข่าวแค่นี้เพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ นาทุกอมถูกใจสิ่งนี้ลินเดเลิฟซิล MOTM เกมเจ๊าสเปน โดยทางวิกเตอร์ ลินเดเลิฟกองหลังทีมชาติสวีเดนรับตำแหน่ง Man of the Match ในเกมยันเสมอทีมชาติสเปนไปศูนย์ต่อศูนย์ โดยลินเดเลิฟลงตัวจริงช่วยทัพสวีดิสต้านทานเกมรุกของกระทิงดุเอาไว้ตลอดทั้งเกมเลยนะฮะก่อนจะเสมอกันไปศูนย์ต่อศูนย์ในศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบแรกกลุ่ม E เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาพร้อมกับตำแหน่ง Man of the Match ไปครอง โดยได้รับจากทางแมนยูเปิดใจหลังเกมมาว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยากมากเลยนะเรารู้ดีว่าต้องเจอกับคู่แข่งขันที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากมายและการยันเสมอได้นั้นถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์เป็นวันที่ดีจริงๆทั้งนี้ตลอดทั้งเกมสวีเดนได้ครองบอลเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและก็ผ่านบอลสำเร็จ หนึ่งร้อยสาม ครั้งได้ยิงอยู่ สี่ ครั้งเข้ากรอบ หนึ่ง ครั้งขณะที่ทางสเปนผ่านบอลสำเร็จมากถึง แปดร้อยห้าสิบสอง ครั้งและได้ยิง สิบเจ็ด ครั้งเข้ากรอบถึง แปด ครั้งโดยโปรแกรมนัดต่อไปของทางสวีเดนนั้นจะต้องพบกับทางสโลวาเกียที่ชนะโปแลนด์มา สองต่อหนึ่ง ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ